ก็สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับ1 ธันวาคมวันนี้เราเติมสต็อกอีกนะฮะ8คันนะฮะ1เทรลเลอร์นะฮะผมมาชมกันนะครับ ตอนนี้กำลังทยอยเอาลงนะครับผมสวยงามมากทุกคันนะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะบอกให้เลยนะครับพี่ๆท่านไหนนะที่ดูมาสด้านะครับไม่ว่ามาสด้า2มาสด้า3วันนี้เข้ามาจุกๆเต็มๆเลยนะกับโปร199 บาทนะจองรีบจองนะครับผม วันนี้ก็ทยอยกันเอาลงนะครับว่าจะมีนะฮะตอนนี้เป็นมิซูนะครับผมฟักแคบนะฮะมาสด้า2วันนี้มาสด้า2ลงมา1คันนะครับ มาสด้า2ไกด์ซีซีดานนะครับผมแล้วก็รถหายากครับ รถผ่อนเบาๆแล้วหายากนะครับสีหายากมาก นี่ฮะนิสสันอเมร่านะครับผม แล้วก็มาสด้า2แฮชแบ็ก5ประตูนะครับ โปรต้อนรับปีใหม่ครับผมโปรต้อนรับปีใหม่ตอนนี้จองเพียง199 บาทเท่านั้นนะครับ จองเพียง199 บาทเท่านั้นสวยงามมากเลยนะฮะคันนี้ก็เพิ่งเอาลงมากันนะถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามได้ที่ 062-439-260 นะฮะแล้วก็ฝากกดหัวใจนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยครับชาวเปรูพาดูรถนะครับผมว่ารถของเราเติมสต็อกนะฮะมาเยอะมากตอนนี้นะมี200กว่าคันเรายังเติมสต็อกให้อีกนะครับผมถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับผมอยากชมรายละเอียดรถเพิ่มเติมนะฮะผมเข้ามาสอบถามเราได้นะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทางไลน์แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ไลน์แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย L Home Car มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ